แนะนำร้านอาหารที่ทำจากเนื้อวัวฮิดะนะคะ เนื้อหมูก็มีนะคะ เป็นร้านอาหารที่ ได้เยอะที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดแล้วก็ถูกที่สุดนะคะ เป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากใน ถนนคนเดินของ เมือง Takayama นะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเดินอย่าลืมแวะร้านนี้นะคะ อร่อยถูก มากเลยนะคะ น่าทานมากเลย
วันนี้ ของตอนเย็นนะคะ วันนี้หนูอาหารเย็นนะคะ
อาหารเย็น
หนูจะพาคุณผู้ชมมาทาน เนื้อฮิดากิวเซตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อย่าง แล้วก็นี่ก็จะเป็นเนื้อ smoke แล้วนี่ก็จะเป็นเนื้อสดนะคะ พอดีว่าเนื้อวัวฮิดะกินสดๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวลอง
ทานดิบแบบซาชิมิก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองทานแบบซาชิมิกันนะคะ ใส่วาซาบิใช่ไหมคะ อืม
เป็นไงมั่ง อร่อยจนพูดไม่ออกเลยเหรอคะ
ค่ะ เนื้อวัวสดเนี่ยนะคะ ค่ะกินกับข้าว
เนื้อวัวซาชิมิ
กินกับข้าวเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ
มาทานด้วยกันนะคะ มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ อาหารชุด โอ้โห ร้อนมากเลย อาหารชุดก็มานะคะ ของคุณพ่ออะไร ชุดทำบังเกอ น่าทานมากเลยค่ะ
食べたくないの？
はい、食べてみて。
いただきます。
เป็นไงบ้าง
เนื้อที่นี่นะคะ เนื้อจะไม่ได้ย่างสุกนะคะ ก็จะสดหน่อยค่ะ แล้ว เนื้อวัวที่แบบ
รสชาติ
มีน้ำมันเยอะมากนะคะ ก็เลยนุ่ม แล้วก็น้ำมันก็จะละลายในปากนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มาทานกันนะคะ อืม
เขาเรียกว่าเนื้อวัวนะคะ เนื้อวัวฮิดะ
เนื้อวัวฮิดะค่ะ ใช่ค่ะ
ขึ้นชื่อของ Takayama มากเลยนะคะ
ค่ะ
มีน้ำมันเยอะนะคะ
อืม
แล้วก็เวลาทานก็ เนื้อละลายในปากเหมือนกับนุ่มมากเลยนะคะ ตุ๋ยไม่ได้ทานนะคะ สามีกับลูกเป็นคนทาน
อืม
เพราะว่าตุ๋ยไม่ทานเนื้อนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะอืม
はい。
อันนี้คือพุดดิ้ง Takayama นะคะ
ปุริน Takayama นะคะ
หนูสั่งรสชาติโซดานะคะ ก็เลยเป็นสีฟ้าค่ะ
ปรินรสชาติโซดา แล้วก็อะไรเครื่องดื่มอะไรคะ
เครื่องดื่มมัทจะค่ะ
มัทจะนะคะ ชิมให้ดูหน่อย หนึ่ง
วันนี้หนูกลับมาในห้องโรงแรมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองชิม พุดดิ้งรสชาติโซดากันนะคะ ข้างบนนี้จะเป็นเยลลี่ของโซดาและข้างล่างก็จะเป็นพุดดิ้งนมนะคะ เดี๋ยวลองทานกันเลยค่ะ สวยไหมคะ สีฟ้า อร่อยมากๆเลยนะคะ รสชาติเหมือนโยเกิร์ตนะคะ แล้วเยลลี่ก็ไม่หวานมากนะคะ ก็เข้ากันกับพุดดิ้งนมได้ดีมากค่ะ
นี่คืออะไรคะ
เนื้อย่างค่ะ เนื้อย่างฮิดะอีกแล้วนะคะ
เนื้อฮิดะอีกแล้วเหรอ
ค่ะ
เนื้ออร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
นุ่มละลายในปากใช่ไหมคะ
ค่ะ ที่นี่ 450 เยนนะคะ ก็ไม่แพงมากนะคะ
อย่าเขย่าค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือ ไอศกรีมส้มนะคะ เอาส้มมาเป็นเอาส้มมาแช่ฟิตนะคะ
เป็นไงบ้าง
หวานชื่นใจค่ะ
ร้านขายซูชิเนื้อนะคะ ที่อยู่ในตลาดเช้า ที่อยู่ติด เลียบแม่น้ำนะคะ เป็นร้านที่ขึ้นชื่อที่สุดของที่นี่เลยนะคะ คนเข้าแถวเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นร้านที่ใช้เนื้อ ส่วนที่อร่อยที่สุดของ เนื้อวัวฮิดะมาทำนะคะ
อันนี้เป็นเนื้อฮิดะนะคะ พวกเราสั่ง วาซาบิรสชาติพอนสึนะคะ แล้วก็หนูสั่ง วาซาบิกับ มายองเนสนะคะ เดี๋ยวลองทานกันนะคะ
โอเค ทาโกะอะไรนะคะ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ทาโกะค่ะ เป็นเนื้อย่าง เนื้อย่างทำเป็นรูปทาโกยากิ ในกระทะกลมๆนะคะ ข้างในก็จะมีถั่วงอกแล้วก็มีเนื้อนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็กินกับซอสนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ